พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทางโคราชเด้อพี่น้องเด้อนะครับพามาหาพ่อเทพพี่น้องเฮามื้อนี้เพิ่นสิมีมาเปิดมาแบ่งให้พี่ให้น้องนะครับหลายตนหลายตัวนะครับรายละเอียดแต่ละตัวสิเป็นจังไดนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
พ่อเทพครับผม
ที่อยู่มาเลย
อยู่บ้านสารดินครับตำบลนวลจันทร์อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
โอ้มื้อนี้อากาศพอดีพอดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับบ่ฮ้อนโพดนะครับแล้วก็มีลมแน่ๆพี่น้องเฮา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้เฮามีมาแบ่งพี่น้องจักรายการครับ
วันนี้มีประมาณ6ครับ
6รายการเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ
081ครับ
081
066
066
22220
2220เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ ครับผม
นะครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องเฮาแล้วก็ บ่สะดวกโทรเบอร์นะครับก็ทักไลน์เพิ่นมา ในเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวแรกแหกหมานเฮาเป็นจังไดครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้อันติดจองครับเอามาเปิดให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมึงครับ
เอามาทายซื่อๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ทายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ว่ากล้วยงามยังขายได้บ่จังสี่นะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ
ครับ
พอเทียบว่าเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ที่เลี้ยงควายนะครับเกษตรกรที่พัฒนาควายนะครับ
จะไปย่านว่าเลี้ยงแล้วสิบ่ได้ขายจังสี่นะ
ถ้าตัวมันดีนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ได้ขายอยู่
ก็ได้ขายครับวันนี้ก็ขายแล้วนะ
แต่ว่าถึงว่าสิบ่ได้เป็นตัวเป็นล้านเป็นหยังคือเพิ่นก็ถือว่ามันก็ยังดีกว่าตัวละ 4-5 หมื่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาง่ายๆซะเนาะครับเนาะจังตัวนี้นะครับลูกไผก็คือนี่
ลูก สาวลุงเพชรครับ
ลูกสาวของรุ่งเพชรนะครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องเฮานะครับเบื้องหน้าเขาเปิดพี่น้องครับ สูง
150ครับ
150บวกลบนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับตัวนี้เพิ่นก็ปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อันนี้แม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นสูง 154ครับก็ซื้อมาก็
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ซื้อแพงอยู่
ซื้อแพงอยู่
ครับแต่ว่าก็ได้ขายคือเก่าเพราะว่ามันงามอยู่
ก็ได้ขายแพงคือเก่า <laughs> ตัวนี้ปิดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปทางไหนล่ะครับนี่ไปอยู่ทางเมืองไหนนี่
ครับ ไป โคราชครับ
โอ้ไปอยู่เมืองโคราชเฮานี่คือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับโคราชคือเก่าครับ
อยู่โคราชคือเก่าพี่น้องเฮาบ่ได้ไปอยู่หม่องอื่นไกลพี่น้องครับอยู่ใกล้ๆกันพี่น้องครับ เนี่ย
เสีย คนหนุ่มไฟแรงครับ
คนหนุ่มไฟแรง
ครับเพิ่นมา ขอแบ่ง
มาผู้เป็น FC พี่น้องเฮานะครับก็คือยังผมเคยเว้าแหละพี่น้องครับ
ครับ
ผู้ที่เพิ่นมีเงินนะครับพ่อเพิ่นสิได้ขี่รถบอกรถเบนซ์เพิ่นก็ขี่คือเก่าพี่น้องเฮาผู้จังเฮาเจ้าข่อยก็ขี่อีซูขี่โตโยต้านะครับขั้นลาเท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไปนะครับก็คือ เพิ่นเอิ้นว่าความนิยมของแต่ละบุคคลมันต่างกันพี่น้องเฮา
ครับผม
บางเทื่ออันนี้ผมอยากเว้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ขอเปิดหน้าเว้าจักหน่อยนะครับเว้าจักหน่อยคือบางเทื่อน่ะฟาร์มใหญ่เพิ่นได้ขายกันตัวละเท่านั้นบาทเท่านี้บาทก็ดีใจด้วยดีใจด้วยเนาะครับเนาะ แต่ว่าบัตรเกษตรกรมาเปิดราคาแน่เพิ่นว่าคือแพงแท้ บ่สมราคาคือหยังเป็นซี่นะจริงๆแล้วพี่น้องเฮานะครับก็มันก็มีต้นทุนกันสุผู้สุคนพี่น้องครับ คือ การที่พี่น้องเกษตรกรมาเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำนะครับถ้าบ่มักก็คือผ่านไปพี่น้องเฮานะครับถ้ามักก็คือ พูดคุยราคากันพี่น้องเฮาอย่าสะด้อยค่าของกันและกันพี่น้องครับผมเอาจังซี่ดีกว่านะครับอยากเว้าอยู่นะครับ ก็โดนๆดอกพี่น้องเฮาที่ผมได้เว้านะครับแต่ถ้าผมได้เว้าผมผันเว้าแห้งผมก็บ่ค่อยอยากเว้าพี่น้องครับผมก็บ่ค่อยอยากตอบโต้ปานใดเพราะว่าผมอยากเดือดๆแน่จักหน่อย <laughs> จังตัวนี้ปิดไปแล้วเรียบร้อย
ครับ490,000ครับ
เป็นจังไดพี่น้องเฮานะครับเนี่ย จากเฮาเปิดตอนนั้นเฮาเปิดจักบาทนะ
บ่ได้เปิดเลยครับ
เฮาบ่ได้เปิดเทียนบ่
ครับบ่ได้เปิดราคาครับ ว่าเสียวมาเลี้ยงเป็น แม่บอกนะเห็นแม่เขาใหญ่เห็นไหม
ครับ โอ้พี่น้องเฮานะครับ จังสี่แล้วต้นโตจังสี่เพิ่นก็ขายได้คือเก่าพี่น้องเฮา490,000
ครับผม
ปิดไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเฮานะครับรอส่งสินะครับเนาะ
ครับรอส่งวันที่ 19ครับ
รอส่ง อันนี้มาฝากเป็นกำลังใจพี่กำลังใจน้องนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดมีควายงาม เนาะครับเนาะ
ครับมีเจ้าของคือเก่าครับ
ถ้ามีนายห้อยไปกดไปเต็งราคาหลายก็โทรมาหาพ่อเทพได้
ครับผม
อยากซื้ออยากขายอยากเปลี่ยน ได้ทุกกรณี
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นี่นะครับโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยากซื้ออยากขายหรือว่ามีควายงามนะครับอยากเอามาออกช่องแต่ว่าเจ้าของบ่กล้าออกก็โทรมาหาพ่อเทพได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงนะครับ แต่ว่า
ตะกี้จ้อยๆเด้อ
เปลี่ยนหลายเลยครับเนาะ
ครับตะกี้จ้อยๆ
เปลี่ยนหลายพี่น้องเฮาเดี๋ยวทายจะหนาเนาะเบิ่งทางขางกัน นั่น เต็มแล้วบัดนี้ ถ้าผมถ่ายรอบแรกผมนึกว่ามันจะ <laughs> เห็นแต่ซี่โครงหมดทุกซี่นะครับวันนี้เต็มแล้วอิ่มแล้วบันเพิ่นน่ะพูดน่ะ มีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้วนะครับมาอยู่นี่แค่พอ4 เดือนไหมครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ3 เดือนกว่า
ประมาณ3 เดือนกว่าๆพี่น้องเฮา นี่ ไปเอาไปเก็บบัดนี้มาตัวใดบัดสิเปิดเอามาบัดนี้
ครับครับครับ
ตัวนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้นะครับว่าได้อยู่ไกลพี่น้องเฮาไปเมืองโคราชคือกันเนาะครับเนาะอำเภอใดครับ
เทพารักษ์ครับ
เทพารักษ์พี่น้องเฮาย้ายไปเทพารักษ์เลยพี่น้องเด้อนะครับ ฝากติดตามนํพี่น้องเฮาเนี่ย แล้วผลทองพงเพชรไว้ทำได้เนี่ยเด็กยักษ์นะครับตัวนี้ เอาพี่น้องครับบาทนี่มาเบิ้งตัวแรกแหกหมานพี่น้องเฮาตัวเปิดราคานะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าดาวพยัคฆ์ครับ
ลูกสาวดาวพยัคฆ์นะครับตัวนี้พี่น้องเฮาป้าตัวดาวพยัคฆ์น่าสิเป็นสายดาวซีพีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
พี่เอาเพชรสยามไหมนะ
ผมก็ บ่ค่อยมั่นใจปานใดครับแต่ว่าดาวพยัคฆ์นี่คือตอนนี้เพิ่นน่าสิอยู่อุดรธานีพี่น้องเฮานะครับ อยู่ฟาร์มใหญ่ฟาร์มหนึ่งนะครับ ดาวพยัคฆ์เด้อพี่น้องเด้อนะตัวนี้ เพิ่นได้ลูกตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามค่าทองเพิ่นสูงหลายปานใดครับเนี่ย
ครับ 148บวกลบครับ
ป๊าดโถพี่น้องเฮาแม่นี่บ่ธรรมดาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ไว้ตัวนี้ออกจากฟาร์ม เสียโต้งครับ
เสียโต้งนะครับ
บ้านหนองกุงบรเบือ
นี่ห่วย
ไล่ประวัติเห็นเบิดเพิ่นซื้อมาสมัยตอนมันแพงเพิ่นซื้อมา570,000ครับ
ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็เป็นควายซาควายลือนะครับแถวบรบืออีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ติดตามเพิ่นอยู่พี่น้องเฮานะครับเนี่ย
เพชรสยามเพชรสยาม
ลูกสาวดาวพยัคฆ์นะครับสูง148ลูกสามค่าทองพี่น้องเฮาเพิ่นผสมครับพ่อใดก็คือครับ
ครับ เพชรสยามครับ
เพชรสยามพี่น้องเฮา อันนี้คือเป็นควายแม่บอกแม่คอกแม่รักเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ
ครับ
สมัยนั้นก็เป็นควายซาควายลือของบรบือเลยนะครับในช่วงที่เพิ่นซื้อพี่น้องเฮาเนี่ยอ่าง หนาลึกใหญ่พี่น้องครับ แล้วผลงานการใช้หลุงเพิ่นนี่พี่น้องเฮาโอ้ บ่ธรรมดาเลยนะครับตัวนี้
ลูกติดกับเพิ่นเป็นลูกเจ้าไม้
ลู
ล่าสุด
กติดกับเพิ่นตัวล่าสุดเนาะ
10 เดือน
10 เดือนเป็นลูกของเจ้าไม้นะครับ
ครับเพิ่นขายไป370,000
มีพี่น้องเฮานะครับ
โอ้ยดาวเพชรสยามเพชรสยาม
สุด
มี
<laughs> บ่เป็นหยัง
ไปเอาว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังไปไว้ก่อน
บ่เป็นหยังนะครับอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วพี่น้องเฮาตัวนี้
โทรถามได้เจ้าของเบอร์โทรเพิ่นกับมี
ตัวนี้คือแน่นอนพี่น้องเฮานะครับถามเจ้าของเพิ่นใดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เลยนะครับ
ครับ
ลูกสาวดาวพยัคฆ์สูง148ลูกสามค่าทองทองกับเพชรสยาม
เพชรสยาม8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับ โอ้ ยังไงพี่น้องเฮาคันแม่นเฮาว่า150ก็บ่น่าเกลียดเด้ครับพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเสมอแหม่เพิ่นอีหลีแหม่เพิ่นใหญ่อีหลีพี่น้องเฮานี่
เอาตอนนั้นมัน 150 เลยครับ
โอ้คัก
ตอนนั้นเพิ่นซื้อกันมาว่า150เด้อ
บาดนี้
วันนี้มันท้องใหญ่นะครับ
พูดอะไรพี่น้องเฮา ต้นตัวลำชิงนะครับเบิ่ง บาดนี้
ตัวลูกมันนั่นเสียไส้ก็สิเห็นอยู่ ตัวล่าสุดอะนะ
<laughs> ดูเดือดอยู่ครับพี่น้องเฮา
เพิ่นจะเอา 500,000 500,000ตะเกีย
<laughs> นี่นะครับ
เพิ่นซื้อกันราคา370,000
คักอยู่ครับพี่น้องเฮานะครับให้ว่าเป็นควายซาควายลือแถวบรบืออีกตัวหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
ช่วงที่มันเป็นราคาคักนะครับตัวนี้นี่สิอ้างแบบว่ามันธรรมดาอ้างแบบโอ่งเลยพี่น้องเฮานี่
ครับ
นี่นะครับเคยเห็นเคยไปสอดไปซองเคยไปแวะไปเวียนเพิ่นอยู่พี่น้องเฮาเนี่ยแม่นี่พี่น้องเฮา
เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย
บัน อันนี้คือควายที่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติคอกบ้านๆเลยครับ
ครับปล่อยอยู่
บ่ได้เลี้ยงอาหาร
ให้ว่าปล่อยอยู่ตีนป่าอ้อยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับบ่ให้ว่า
นอนหน้าตัว
บ่ได้ว่าเป็น
ถือว่าเป็นควายนอนหน้าเลย
แมนครับให้ว่าบ่ได้เป็นควายที่กินหัวอาหารอันนี้บ่ได้กินหัวอาหารเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อันนี้การันตีได้เลยนะครับตัวนี้บ่ธรรมดาเลยเบิ่งบานนี้ราคาเอาแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับบัดนี้
เอาแบบราคาแบบ แบ่งกันไปพัฒนาครับ
ครับ
เอา 145,000 ครับ
พี่น้องเฮา ตัวนี้ผู้ใดมีเงินมีคำนะครับผมว่าเป็นแม่บอกได้ กะบ่แม่นว่านี่ดอกพี่น้องเฮาก็คือเพิ่นเป็นควายในราคาหลักใหญ่มาแล้วนะครับเราที่เพิ่นแบ่งออกมาเนี่ยคือเพิ่นขายลูกได้หลายบาทนะครับ
เพิ่นขาย
เนี่ย
370,000 เดี๋ยวซ้ายรู้จักอยู่ถามมันรถ
<laughs> พี่น้องเฮานะครับบ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้องครับ
ยึดบอลระเบือใกล้ๆกันนะ
เนี่ย คักบันยังพี่น้องครับ อัตลักษณ์เพิ่นที่หนึ่งพี่น้องเฮาเบิ่งตาแต้มบ่ลดนะครับ
เลี้ยงง่ายครับกล้วยตัวเนี้ยเลี้ยงง่าย
ตาแต้ม
เป็นลูกดาวพยัคฆ์
แก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ อันนี้คือใส่กำไรทั้งหน้าทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นไอ้ให้ว่าเฮามาเฮาถ่ายแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ
ครับแต่ว่าเล็บเพิ่นจะเสียยาวหน่อยหนึ่ง
อย่างแค่น้อยหนึง
ครับ
ก็คือ
ก็บ่ถึงกับหนาเกียรติเด้อครับ
ครับก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
ครับก็ ว่าสิ
นี่พี่น้องเฮา
ให้หมอเบียดมาเฮ็ดให้แล้วว่าให้มันคลอดลูกก่อนว่าซั่น
เฮ็ดบ่ได้ครับเฮ็ดบ่ได้เช้านี้มันท้องแห้งแล้ว ต้องคลอดลูกซะก่อนยังเฮ็ด
ครับผม
นี่นะครับแต่ก็บ่น่าเกลียดนะครับพี่น้องก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย
ครับ
เบิ่ง
เพิ่นว่าให้มันออกลูกก่อนเด้ออ้ายว่าซั่น 45,000 ครับ
145,000พี่น้องเฮานะครับเนี่ยควายพันธุกรรมดีๆแล้วก็ผสมพอดังไว้นะครับเนี่ยเพชรสยามพี่น้องเฮาใกล้คลอดแล้วนะครับ
ของแท้เด้อครับ
อันนี้ตรวจสอบได้นะครับเทิงต้นทางนะครับได้เบิดพี่น้องเฮาเนี่ย
ครับผม
ก็เห็นประวัติอยู่นะพี่น้องครับเนี่ย เป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกถือว่าได้การอยู่พี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าเพิ่นเป็นควาย ไทยบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นควายไทยบ้านที่ว่าขายได้แพงในช่วงหนึ่งนะครับเราก็ซื้อได้แพงในช่วงหนึ่งพี่น้องเฮา
มันซื้อมา 570,000
พูดน่ะเบิ่งในเปียงล่ะพูดน่ะ
ไว้ตัวเนี่ย
โอ้หน้าตาไหมพี่น้องเฮา พูดหน่อยไหม ตำนี้บ่มีเนาะครับเนาะ
ก็มีแต่ว่าเล็บมันอยากยาวๆหน่อยหนึ่ง
เท่านั้นนะครับ
ครับผม
หมองอื่นก็ ปอดพี่น้องเฮานะครับปอดเลย อ่างหนาลึกนะครับพุ่น โอ้หาไปยืนคอกพี่น้องเฮาเนี่ย เอาไปรุ่นรถพี่น้องเฮาเนี่ยเพื่อเป็นตัวแม่นะครับเพราะว่าลูก
ตัวเมียเด้อครับตัวเมียอยู่
ตัวที่แล้วเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ พุ่นยางใหญ่ยางอ่างเลยพี่น้องเฮา
ว่าลูกผู้สองตัวแล้วแม่
สองตัวแล้วเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเบิ่งเอาเลย ก็เพิ่นขายลูกผู้ไปได้หลายบาทแล้วพี่น้องเฮานะครับเพิ่นก็เลยแบ่งพี่แบ่งน้องมานะครับในแม่พันธุ์แบบนี้นะครับ
5,000 ครับ
145,000 บาทต่อรองได้
ครับผม
ส่งฟรีฮอดคอกเน้นชมตัวจริง
ครับ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เบิ่งถ่ายยางเพิ่นครับโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
จูงไปผูกไว้
เอาพี่น้องครับบาดนี้มาเบิ่งตัวผู้ผู้ใดหานะครับ พอพันธุ์นะครับใส่ใหญ่พี่น้องเฮานะครับใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องครับเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าเอาไปรับจ้างนะครับหาเงินหาคำ ตัวนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนะนำให้พี่น้องนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าเงินอุทัยครับ
มี
ความสูง160บวกลบ
โอ้
ฟันแท้หนึ่งคู่คู่สองกำลังขึ้นครับ
ปาดพี่น้องเฮา ผู้ใดหาสายอมตะเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดหาสายอมตะนะครับสายป๋าเงินพี่น้องเฮานะครับเบิ่งเอาเลย
น้ำหนักตันกว่าครับตัวเนี้ย
ปาดเฉียวคู่เดียวสิครับนี่
คู่หนึ่งคู่สองกำลังขึ้น นี่
นั่นพี่น้องเฮานะครับ ปาดเอิกแม่ <laughs> แข้งขาตีนเล็บพี่น้องเฮานะครับเบิ่งเกือบเพิ่นพี่น้องครับพูดน่ะ ท้ายเทย พี่น้องเฮามื้อนี้ก็สิบ่นิ่งปานใดนะครับเพราะว่ามีแม่สาวตัวนึงเพิ่นเป็นสัตว์นะครับ แต่ว่าก็สิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับตัวสุดท้ายเป็นสายประกวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวที่เพิ่นเป็นสัตว์อยู่เดี๋ยวนี้นะครับตัวนี้ก็เลยอยากค้นๆจังน้อยพี่น้องเฮาแต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยเพิ่นคือแบบนี้เลยพี่น้องเฮานะครับปานเต่าพี่น้องครับเบิ่งเอาเพิ่น
นิสัยดีครับเลี้ยงง่าย
สไตล์ป๋าเงินพี่น้องเฮาโค่นเขานี่ พอ7 นิ้วบ่ครับนี่
7 นิ้วครับ
<laughs> โอ้หัวแม่พี่น้องเฮา เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเบิ่งหัวเบิ่งเขานะครับเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเบิ่งเอิกเบิ่งขาพี่น้องเฮาเบิ่งเกือบเบิ่งเล็บ ให้ว่าเล็บนี่พี่น้องครับเบิ่งเอาเลย หนาตึ๊บนะครับหนาบักอย่างคักเลยนะครับเล็บเพิ่น ตั้งเทอเลอร์นะครับ
ลำตัวยาวครับ
เอิกใหญ่ไหล่กว้างเอาให้เบิ่งคักพี่น้องเฮาลูกชายป๋าเงินเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ขึ้นคอบักอย่างคักพี่น้องเฮา
นิสัยดีครับรับประกัน
ตันกว่าตัวนี้
ครับผม
<laughs> เขียวคู่เดียวพี่น้องเฮา นะครับให้ว่าเขียวเต็มปากไม่รุ่น170พี่น้องครับตัวนี้ โอ้ คักอีหลี เบิ่งไข่ก่อน มานี่ราคาไปเลยครับบัดนี้
ราคาผมว่าไว้135,000ครับ
135,000 บาทพี่น้องเฮา
ครับผม
นี่นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งไข่เบิ่งหางนะครับ เบิ่งเล็บเบิ่งก้อย โอ้ มุ้ยมองถิ่มพี่น้องเฮา ตัวนี้
35,000ครับ
135,000พี่น้องเฮา ป๊อดตัวข้อไหมแข้งขาพี่น้องครับเกือบเล็บเพิ่นนะครับ พอเทียบกลายเป็นคนแขะไปเลยพี่น้องเฮา <laughs> ใหญ่ครับอีหลีนะครับตัวนี้
ครับ
โอ้เบิ่ง
อนาคต170ครับ
เอาเลยเบิ่งเอาเลยนะครับบ่เลี้ยงอัตลักษณ์นี่บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นิสัยดีพร้อมครับตัวเนี้ย
นั่นเบิ่งเพิ่นอยากรู้ไปแซ่นั่งนั่นตินั่นผู้สาวเพิ่นนะ พี่น้องเฮา โอ้ เบิ่งแน่พี่น้องเฮาพูดหน่อยไหม เบิ่งหน้าเขาโค่นเขาเพิ่นไหม ลูกชายป๋าเงินอุทัย ฟันแท้หนึ่งคู่
คู่สองกำลังขึ้น
คู่สองกำลังขึ้นพี่น้องเฮานะครับเบิ่งความใหญ่พลวดพี่น้องเฮา160บวกลบนะครับ
5,000ครับ
135,000 บาทนะครับตำนี้บ่มีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ มีแต่ว่าหนาโพดแล้วพี่น้องครับเนี่ย <laughs> โอ้ใหญ่คักอีหลีพี่น้องเฮา
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แหม
ขึ้นรถเพียบได้ตัวเดียว
ชี้ได้ป่ะครับตัวนี้ ชี้ได้ป่ะนี่
ชี้ได้ครับ
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ยืนเฮ็ดโอโซอยู่พี่น้องครับเบิ่งดู เบิ่งนี่พูดน่ะ โอ้ โอ้พี่น้องครับอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริง ผมบ่เสียว่าสิมีควายจังซี่ราคานี้พี่น้องเฮา <laughs> เบิ่ง 135,000 5,000 นี่ต่างหาก โอ้เขาแม่พี่น้องครับ เนี่ย สไตล์ปลาเงินนะครับ เบิ่งพูดนะ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตะกี้เป็นล้านเด้อครับ
ตัวเนี้ย
ตะกี้
ตัวนี้นะครับนี่
ครับตะกี้เว้าเลี้ยงเพิ่นให้กันเป็นล้านผู้นี้ตะกี้
โอ้บ่เลี้ยงไออดีตเนาะครับเนาะ
ครับผม
บ่เลี้ยงอดีตเพิ่นนะครับราคาควายตัวนี้คือเป็นควายหลักใหญ่พี่น้องเฮานะครับเพิ่งเอาเลย แต่ว่าหัวนี่พี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ ให้มาเบิ่งตัวจริงเอาเด้อใหญ่อีหลีดิเพิ่นบ่โพดดิพุ่นน่ะ หัวเพิ่นแหม
หนักตันกว่าครับตัวเนี้ย
พุ่นน่ะ เบิ่งเขานะครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งคักพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ มวยมองทิมตัวนี้ หูพร้อมเชื่องพร้อมเบิ่งได้ไหมเนาะพุ่นน่ะ โอ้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 ยอย่าสาเด้ออย่าสาเด้ออย่าสาเด้อตรงสีอย่าสาเด้อ ได้การแท้ๆที่ตรงเสียนะครับแล้วเป็นสายที่ เป็นสายอมตะที่หายากนะครับเนาะ
ครับผม
สายปลาเงินพี่น้องเฮานะครับ พุ่นน่ะ โอ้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 ไปมึงตัวต่อไปเฮา ปาดโถ คุณไหม
เอา
คุณไหมยางปันสร้าง
ไปขอควัก
อุ้ย เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ้งนางเอกของรายการพี่น้องเฮานี่นะครับตัวนี้กำลังเป็นสัตว์ย่างแห้งนะครับตอนนี้เพิ่นเทิงเงื่องหางเทิงสิไปนะครับเห็นผู้บ่าวหัน <laughs> ไล่เลียมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้า บิ๊กอุทัยครับ
ลูกสาวบิ๊กอุทัย
ครับมีใบเกิดครับ
เอกสารครบ
ครับผม
ปาดสูงเท่าไรครับตอนนี้
147บวกลบครับ
147บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับปาดโถอายุเพิ่นได้ครับ
ครับผม 2 ปี 5 เดือนครับ
2 ปี 5 เดือนพี่น้องเฮาตัวนี้ฟันหลุดไปครับนี่
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
มาเบิ่งความงามเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับ อ๋อโถเบิ่ง หน้าคมครับก็ไปเกาหลีมาพี่น้องเฮา นี่นะครับ
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมพี่น้องเฮานะครับ เฉียวจากเริ่มห้างแน่แล้วพี่น้องเฮานะครับกสิปลายใน
ครับผม
กสิปลายปีแล้วพี่น้องเฮานะครับ
ครับ 2 ปี 5 เดือน
2 ปี 5 เดือนแต่ควายเป็นสัตว์แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เป็นสัตว์พอดีเลยครับ
พร้อมผสมเลยตัวนี้ผู้ใดมักผสมไว้ก็ได้เลยนะครับเบิ่งนะพูดนะ อ๋อโถ สูง147บวกลบนะครับ
ครับผม
ลูกสาวบิ๊กอุทัยพี่น้องเฮา
ครับมีใบเกิดครับ
เอกสารครบแข้งขาดีอัตลักษณ์งามพี่น้องเฮาตัวนี้เบิ่งเนี่ยเล็บเล็บดีเบิ่งเพิ่นยืน อยากไปหาแต่ผู้เบาพี่น้องครับเบิ่งเอาดู เบิ่งเลยนะครับป๊าดโถหน้าคมบักคักเด้อพี่น้องเด้อ
ครับอัตลักษณ์ชัดครับ
ตัวนี้เฮาแบ่งพี่แบ่งน้องหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้ เปิดไว้ 175,000 ครับ
175,000สำหรับผู้ใ
อนาคต 150ครับ
ดที่อยากได้ควายแม่สาวนะครับไปพัฒนาพี่น้องเฮานะครับ
เกิดจากแม่105 48
เกิดจากแม่148เด้อพี่น้องเด้อนะครับมาเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเฮา
ครับ
โอ้ยเบิ่ง พุ่นไหม เบื้องกระดูกโครงสร้างนะครับ โครงสร้างดีแข้งขาได้เล็บเล็บได้หางยาวหางพัวหางเลือกหางลามนะครับ พูดอะไรไหมโอ้ ลำตัวยาวนะครับเนาะ
ยาวครับตัวนี้ยาวยาว
เน้นมาชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิบ่นิ่งปานใดนะครับเพิ่นเป็นสัตว์แห้งพี่น้องเฮา
ครับ smooth smooth
พูดนะหน้าคม
ความยาวบ่ต้องสืบเลยครับตัวเนี้ย
ได้ยาวได้แข้งได้ขา
ยาวครับอีหลีครับ
ได้หางพัวนะครับ
กล้วยสายประกวดเลยตัวเนี้ย
นั่น เบิ่งถ่ายนะครับ
โอ้ดังไหม
ข้าก็ไปเกาหลียังวะ
คัก ก็ไปเสริมมันคักก็ไปเสริมอยู่ประเทศเกาหลีมาเนี่ยนะ
<laughs> ฝุ่นไหมเนาะ
ผมปิดเลยพ่อนะ
โอ้ย
อนาคต150
อนาคต150เด้อพี่น้องเด้อนะครับ งามงามตัวนี้งาม
75,000ครับ
175,000เป็นราคาเปิดราคาห้อง
ครับราคาแรกราคาเปลี่ยน
พร้อมผสม ราคาเปลี่ยนก็ได้พี่น้องเฮานะครับผู้ใดมี
ผู้ใดมาเปลี่ยนกับกิ่งกลางมาเลยครับ
ได้คือกันได้ทุกแผลคือกันพี่น้องครับเนี่ยหรือว่าอยากให้ผสมให้ก็โทรมาคุยกับพ่อเทพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ได้ครับครับ ครับผม
อีกมือสองมือน่าสิผสมเทียมได้พี่น้องเฮาแต่ว่ามื้อนี้ขึ้นมาคักเลยนะครับตัวผู้กับบ่อยู่ตัวแม่กับบ่อยู่แล้วตัวนี้
แต่ว่าบ่ท่านผสมดอก
มันให้มันเฉียวรุ่นนะก่อนนะครับเนาะ
ให้มันได้ฟันแท้จักคู่หนึ่งก่อน
ครับ ให้มันใหญ่คักๆซะก่อนพี่น้องเฮา150ซะก่อนยังผสมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับผม
เนี่ยได้การอยู่นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิม ต่อรองได้เหมือนเดิม
ครับผมโอ้เมืองตลาดอัตลักษณ์มันคือชัดคักเถอะว่าตัวนี้นะ
นี่นะครับ ชัดเลยเนาะ ปวดไหมขาวจานผ่านไหมเนาะปวดอ่ะ
หายากอยู่เด้อนะ
<laughs> เหลียวมาแต่ไกลปานงูทำท่านเนาะ <laughs> เบิ้งพี่น้องเฮาเบิ้งอ่องข้อนะครับพูดนะเบิ้งความเบิ้งหน้าตาเพิ่นนะครับทางเขา
พวกน่ะพวกน่ะ พวกน่ะแม่ เบิ่งโอ้กลมยกคอลงดูลูก
ตาแต้มแก้มจ้ำเขาเปิดนะครับพูด
พูดแม่
เบิ้งได้ไหมพูดนะ พูด ในการเลยตัวนี้นะครับไปเข้าข้อเข้า
กินอาหารกับบ่เปลี่ยนไหม
ตัวนี้ธรรมชาติได้ครับนี่
ธรรมชาติเลยกินอาหารกับบ่เปลี่ยน
เอาสายปั่นเอาปั่นต่อพี่น้องเฮานะครับเนี่ย งามงามงามได้การอยู่ ไปเลยครับไปเลยย่างเลย ย่างให้พี่น้องเบิ้งถ่ายย่างน้ำเนี่ยเงาๆยาวไปยาวไป ไปล่ะไป ไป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  นั่นพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับ
เข้าไรเนี่ย
ในการ เอาพี่น้องครับบานนี้มาเข้าสู่โหมดแม่ลูกพี่น้องเฮานะครับเป็นควายที่ใจลูกบ่ธรรมดาเลยนะครับแล้วลูกเพิ่นนี่ป๊อดตัว ไปแล้วไปแล้ว แฮะแฮะแฮะ มาแม่มาแม่มาแม่
อย่าย้อนไหลแม่เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ว้าเป็นไงพี่น้องครับเนี่ย เอาไปอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนำท้ายด้วยพี่น้องเด้อไล่เหลี่ยมมาเลยครับไล่เหลี่ยมมาเลย
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียเจ้าหมูหยอง
<laughs> ป๊าดพี่น้องเฮาเบิ่งเงาหางนะครับเดี๋ยวท้ายคู่คายมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้พี่น้องเบิ่งแบบธรรมชาติสีเลยนะครับเนี่ย อ่ะพูดอ่ะจักเดือนครับนี่
4 เดือนครับ
4 เดือนลูกสาวของ
ไอ้เพชรลำโขง
แม่ลูกสาวของเพชรลำโขงพี่น้องเฮาเนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับ โอ้ย <laughs> เข้ากันปานเจ็บบัดนี้พวกเราบุญอ่ะ แม่เพิ่นนะครับบัดนี้สูงเท่าไดแม่เพิ่นนี่
แม่136บวกลบ
แม่136 บวกลบ
แต่ว่าท้าย138ไว้ลูกแรกครับ
เป็นควายที่บ่สูงมากนะครับแต่ว่าแห่งเป็นควายอ่าง
ครับ ไว้ลูกแรก
แล้วก็พี่น้องเฮาเบิ่งผลงานการใช้ลูกแล้วก็น้ำนมเพิ่นนะครับเนี่ย
ลูกเพชรลำโขง
ลูกสาวเพชรลำโขงนะครับ เบิ่ง หนังอยู่นะครับบามันเลยพี่น้องเฮานี่พูดนะ พูดนะเบิ่งในเบียงล่ะพูดนะ อุ้ย เพิ่นจะเข้าไปเล่นแต่น้ำมูพี่น้องเฮาเบิ่งแม่ซะก่อนพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมให้เบิ่งเต้านมครับขากล้องงัวนมพี่น้องเฮาเบิ่งเลย
งวนนมหมายเลย
ป๊าดตัวเต้านมแม่เนาะพูดแม่ บุ้ยเบิ่งโดยท่านลูกเพิ่นน่ะ พูดน่ะ แม่136เป็นลูกแรก
ครับผม
ท้าย138นะครับเนาะ
ครับถอยไล่38 39พุ่น
พูดน่ะหน้าตาเพิ่นนะครับอัตลักษณ์งามตัวนี้ คมนี่แม่เพิ่นทับอีกไหมครับนี่
แม่ยังอยู่ครับ
แม่ยังบันทับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยเบิ่งถ่ายลูกเพิ่นเบิ่งเงาหางเพิ่น
ครับผม
ปื๊ดปั่นหมักต้นพี่น้องเฮานะครับ โอ้คักขนาดเลยคมนี่ หลายไปไหนครับราคาเพิ่นคมนี่
คมนี้ผมเปิดไว้ 59,000 ครับ
เอา โอ้หายากเด้อพี่น้องเด้อควายที่ว่าให้น้ำนมลูกแบบนี้นะครับเบิ่งเต้านมเพิ่นปันงัวนมพี่น้องเฮาเนี่ยเป็นแม่บ่สูงมากนะครับแต่ว่าเบิ่งผลงานการจ่ายลูกเลยพี่น้องเฮางบหน่อยทุนหน่อยนะครับต้องแบบนี้พี่น้องเฮาเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะแม่ เหลืองปานขมิ้นพี่น้องครับลูกเพิ่นน่ะ จ่ายลูกดีน้ำนมดีถือว่าผ่านพี่น้องเฮาแล้วราคานี่พี่น้องครับเกษตรกรจับต้องได้ เอาแม่ไปเลี้ยง
ครับอันนั้นอันสาดไปให้แม่นั่นเมืองนั่นน่ะ
แม่อะไรครับ
แม่เนี่ย39,000แม่ลูกเนี่ยนี่
ใส่ล่ะ อันนี้กับแม่ลูกกันตี
แม่ลูกแม่กับท้องแล้วลูกหลอดคือกัน
ตัวไหนตัวนี้ที่แม่มันนี่
นั่น คันมาของถือก็แม่นี่ก็ได้39,000น่ะ
แม่ว่าหันเขาเปิด50,000เท่าไหร่ก่อน
59,000
59,000เอาแบบถึกๆบัดนี้
เอาแบบถือๆก็ได้
แบบถึกให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำนะครับเอาแบบเร็วๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำนะครับ
แบบถือๆก็ได้เอา
ไผบอกมันอยากเรียนไปหากันดี
ว่า เกษตรกรจับต้องไม่ได้ มีแต่ตัวเป็นแสนเป็นแสนแท้ตัวของถือกับมีร้านของประเทศอ่ะ
นั่น อันนี้ได้ฮอดสามหัวใจบาทนี่
ครับแม่กับท้องแล้วมีใบมีหลอด
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
136บวกลบ
ทอกันกับแม่นั่นเนาะ
กล้วยลูกแรกคือกัน
ลูกแรกคือกันลูกเพิ่นได้ครับลูกไผ่
ลูกหลอดเด้ลูกหลอดมีใบมีหลอดคือกัน ซื้อยกข้อเพิ่นมาเพิ่นเอาให้มาหาหกใบจากลูกตัวใดเป็นตัวใด
โอ้ นี่นะครับเดี๋ยวให้เล่าถามเจ้าของเก่าให้นะครับว่าเป็นลูกตัวไหนนะครับเนาะ
ครับ
แข้งขาใหญ่ดีนะครับเนื้อหนังได้พี่น้องเฮา
ตัวนี้ 39,000
39,000
ครับ
ห่วย แม่ม
มันอยากมากวนกันเนาะ
<laughs> เอาเลย มันอยากมากวนกันนั่น ไปนำกัน
เด้อ พวกเนี่ย
น้ำนมดีคือกัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือ ตัวนี้ 39,000 นี่คือได้สามหัวใจเนาะครับเนาะ
สามหัวใจ
ท้องก็ได้ ท้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นั่น
ตัวนี้บ่ทันได้ทับ
ตัวนี้บ่ทันได้ทับพี่น้องเฮา หา
ตัวนี้ได้ความน่ารัก
ได้ความน่ารัก ได้ความหนา ได้ ให้ว่าได้
มา มา โชว์ไหมลูก
โอ้ ได้เบิดแล้วพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลยนะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ตัดสินเอาพุ้นน่ะ ยาวเป็นยาวลูกเพิ่นน่ะ หนังคอนี่ครับก็บราห์มันพี่น้องเฮา เบิ่งเอาเลยพุ้นน่ะ หน้าตาสวยนะครับ แข้งขาได้นะครับ เงาหางใหญ่ ท้ายดี แม่เพิ่นน้ำนมนี่ที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ เอา โดนๆ มีเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ
9,000 ครับ
59,000 บาทพี่น้องเฮา พุ้นน่ะ ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ บ่มี
น่า ส่งฟรีให้พร้อมพี่น้องครับ ไป เบิ่งเลยตัวใหม่เฮา โอ้ย แข็งแรงดีพี่น้องเฮา ลูกเพิ่น
จูงไป
พุ้นน่ะ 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 เอาพี่น้องครับ บาดนี้มาเบิ่งแม่สุดท้ายของรายการ รายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็นควายสาวท้องแรกครับ
ควายสาวท้องแรก
สูง 146 บวกลบ
146 บวกลบนะครับ หนาเลิกตัวเนี้ย
ครับผม
หนาเลิกเลย แม่ตัวนี้นี่เป็นลูกผู้ใดครับตัวนี้ ฮู้จักบ่ โอ้ ต้นโตดีดิ
สายเพชรอุดรแหละเจ้าของเพิ่น
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นสายเพชรอุดร บัดนี้ในท้องเพิ่นเด้ครับ
ไอ้ท้องกับพ่อพันธุ์ตัวลูกเงินอุทัยนะครับ
ก็คือผสมตัวนั้นนะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ เอ้า มันคืออีเจรันเหรอครับนี่
10 เดือนกว่าแล้วครับ
ว้าย มันสิบ่ได้กินน่องติตัวนี้
10 เดือนกว่าแล้ว
โอ้ หนาเลิกนะครับตัวนี้
ผักคุณเลือดท่านสมบูรณ์น่ะ
บ่ทัน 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 ตัวนี้ต้องไปซื้ออยู่ตลาด เบิ่งแน่พี่น้องเฮานะครับ ร้อย
ตัวแม่เด้ ผมว่าตัวแม่ตัวนั้น
เป็นได้ครับ มี ตามที่ผ่านหูผ่านตามาหลายนี่ เป็นแบบใด
นั่น มันท้องบ่ใหญ่ปานใด
แต่ว่ามันคืออ่างคักแท้ครับ
อ่างแล้วครับ
ขนาดลูกแรกไหมเนาะ
ควายสาวด้วยน่ะ
ควายสาวลูกแรกคืออ่างเลิกคักแท้ซะเด้ พุ้นน่ะ 146 บวกลบ
ครับผม
ลูกแรก ท้องแรกนะครับ ท้องกับพ่อพันธุ์เมื่อกี้นี้เนาะ
ครับ
นะครับ ลูกชายป๋าเงินพี่น้องเฮา แข้งขาดี เล็บเล็บดีพี่น้องครับ เบิ่งเอาเลยพุ้นน่ะ ขาตั้งดี ข้อขาดีพี่น้องครับ
เลี้ยงง่ายครับ
โอ้ย แข้วคู่เดียวนึงติเด้อนี่
ครับผม
แล้วมันคือยังอาสว คือยังแข้วคู่เดียวนี่
แข้วคู่เดียวตัวควายสาว
โอ้ สิใหญ่ โอ้ รุ่นบ่ฮอดซ้ำ โอ้ แข้วบ่หล่นซ้ำดิเด้อ
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนม แข้วบ่หล่นซ้ำ
แข้วคู่บ่แม่นตัวนั้น
ว้าย พี่น้องเฮานะครับ ฟันน้ำนมพี่น้องเฮา แข้วพึ่งห้างนะครับ แข้วพึ่งห้าง นึกว่ามันแต่แข้วสิหล่นนะครับ บ่แม่น แข้วพึ่งห้างพี่น้องครับนี่ 146
ครับ อนาคต 150
อนาคต 150 อีกแล้วพี่น้องเฮา ตัวนี้ เปิดจักบาทครับตัวนี้
เปิดไว้ 92,000
เอ้า เปิดว่าไปอีกละ <laughs> โอ้ย 146 พี่น้องเฮานะครับ ท้องใกล้คลอดนะครับ
ครับผม
ฟันน้ำนมนะครับ ตัวนี้บ่ธรรมดาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงความใหญ่ความอ่างเพิ่นนะครับ แล้วก็ผสมพอดีไว้ ถึงสิเป็นโคมตัวก็เบิ่งผลงานเอาเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิ่งตนเบิ่งตัวเพิ่นเอานะครับ ลูกชายป๋าเงินพี่น้องเฮาที่เพิ่นเปิดไปเมื่อกี้นะครับ แน่นอนขนาดเลย เนี่ย ปาด 90,000
92,000 ครับ
2,000 นะครับ เป็นราคาเปิดราคาฮ้อง ต่อรองได้พี่น้องเฮา
ผม
เนี่ย หนาตึ๊บ เบิ่งถ่ายอย่างหน่อย ปุ่น อุ้ย อีเจลั่นแล้วพี่น้องเฮา อีเจลั่นแล้ว อีเจลั่นแล้ว ตำหนิมีเนาะครับเนาะ
รับประกันให้ครับ
เอา พี่น้องครับ มักตัวใดนะครับ สนจิตสนใจตัวใด ให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถาม พูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับ อีกรอบนะครับ เบอร์โทร
081 ครับ
081
066
066
2220
2220 เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มักตัวใดยังคุยเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้พอไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ